อยากจะให้ ลองมาเดินดูครับ แล้วก็จริงๆแค่มาคุยกับ ป้าๆยายๆก็ รู้สึกว่า ได้เติมพลังชีวิตแล้ว ผมว่าคุณค่ามันไม่ได้อยู่ที่ผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อกับผู้ผลิตเอง แต่ว่า คือเราได้เจอกับคนทำเองมันเห็นเขาเป็นคนธรรมดาปกติ แต่ว่าเฮ้ยแบบ ศิลปะที่เขาทำออกมาได้มันค่อนข้าง มันมีคุณค่ามากๆก็อยากจะให้ลองมาดูครับ เพราะว่า เหมือน คิดว่าไอ้ส่วนผ้าที่มันเป็น heritage เป็นวัฒนธรรมเป็นมรดกมันก็มีอยู่เนาะแต่ว่าเหมือน ทุกวันนี้คุณลุงคุณป้าก็พยายามจะใส่ความใหม่เข้าไปเพื่อให้ตอบสนองกับ ความต้องการใหม่ๆ แต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งมรดกเก่าๆผมว่าตรงนั้นเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆที่งานนี้ก็คุณป้าก็ยกกันมาเยอะสมควร